โลกทั้งใบของพิมพ์ดูเหมือนจะหมุนรอบเคน ชายหนุ่มผู้แสนดีและอบอุ่น ทุกครั้งที่ชีวิตเธอเผชิญกับความมืดมน เคนจะเป็นแสงสว่างเดียวที่สาดส่องเข้ามาเสมอ ครั้งแรกที่พิมพ์จำได้คือตอนที่เธอล้มป่วยด้วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ อาการทรุดหนักจนแทบขยับตัวไม่ได้ เคนเฝ้าดูแลเธอไม่ห่าง เช็ดตัวให้ ป้อนข้าวป้อนยา อ่านหนังสือให้ฟังจนเธอหลับไป ท่ามกลางความพร่าเลือนจากพิษไข้ สัมผัสอ่อนโยนจากเขาที่ข้างแก้ม และเสียงทุ้มนุ่มที่กระซิบให้กำลังใจ คือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย อีกครั้งคืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่กลับสร้างความเจ็บปวดไม่น้อย พิมพ์ก้าวพลาดตกบันได ข้อเท้าพลิก เคนอุตส่าห์ขับรถฝ่าการจราจรยามเย็น มารับเธอไปโรงพยาบาล เขาอุ้มเธอขึ้นรถ ประคองเธอทุกย่างก้าว และยังหาหมอนนุ่มๆ มารองขาให้ตอนกลับมาพักฟื้นที่ห้อง ใบหน้าหล่อเหลาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใยอย่างสุดซึ้ง จนพิมพ์อดรู้สึกผิดไม่ได้ที่ทำให้เขาต้องลำบาก และครั้งที่สามสำคัญที่สุดคือตอนที่เธอแพ้อาหารทะเลอย่างรุนแรง จนหายใจติดขัด เคนผู้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพาเธอส่งห้องฉุกเฉินได้ทันท่วงที หมอบอกว่าถ้าช้ากว่านี้นิดเดียวอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต คืนนั้นเขานั่งกุมมือเธอไว้ตลอดคืน ดวงตาคู่คม จ้องมองเธอราวกับกลัวว่าเธอจะสลายหายไป พิมพ์ซาบซึ้งในความรักและความเสียสละของเคนจนหมดหัวใจ เธอเชื่อมั่นว่าเขาคือคนที่ฟ้าส่งมาเพื่อดูแลเธอจริงๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังนั่งรอเคนอยู่ในร้านกาแฟ ชายแปลกหน้าท่าทางมอมแมมคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหา เขาดวงตาเบิกกว้างอย่างตื่นกลัว คุณผู้หญิงครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายที่คุณคบอยู่ เขาเป็นคนร้ายนะครับ ทุกทุกครั้งที่คุณป่วยหรือบาดเจ็บ เป็นฝีมือเขาทั้งนั้น เขาแค่แสร้งเป็นคนมาช่วยคุณทีหลัง พิมพ์ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หัวใจหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม เธอไล่ชายคนนั้นไปอย่างไม่อยากเชื่อถือ แต่คำพูดของเขากลับยังดังก้องในหู ความสับสนและความผิดหวังถาโถมเข้าใส่ เธอนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ภาพความห่วงใยของเคนซ้อนทับกับคำกล่าวหาอันน่าสะพรึงกลัว หรือว่าเธอไม่ควรไว้ใจใครเลยจริงๆ แม้แต่คนที่สนิทที่สุด ความคิดนี้ทำให้เธอเย็นเยียบไปทั้งตัว ทว่าไม่กี่วันต่อมา เรื่องราวก็คลี่คลาย เมื่อมีข่าวปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ว่า ชายแปลกหน้าคนนั้น แท้จริงแล้วเป็นผู้ป่วยทางจิตที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาล และมักจะสร้างเรื่องราวกล่าวหาผู้คนไปทั่ว เคนเองก็แสดงหลักฐานให้พิมพ์เห็น ทั้งข้อความจากเพื่อนบ้านที่เคยถูกชายคนนั้นก่อกวน และจากภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชายคนนั้นมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจจริงๆ พิมพ์รู้สึกละอายใจอย่างสุดซึ้ง เธอเกือบสูญเสียเคน ชายผู้แสนดีเพียงเพราะหลงเชื่อคำพูดของคนเสียสติไปชั่วขณะ เธอขอโทษเคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า กอดเขาไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไป เคนยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ลูบผมเธอเบาๆ ไม่เป็นไรนะพิมพ์ ผมเข้าใจ บทเรียนครั้งนี้ทำให้พิมพ์ตระหนักว่าการไว้ใจเป็นสิ่งสำคัญ และเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความรักของเธอได้อีก ชีวิตรักของพิมพ์และเคนกลับมาหวานชื่นยิ่งกว่าเดิม เคนดูแลเอาใจใส่พิมพ์เป็นอย่างดี ราวกับจะชดเชยความรู้สึกแย่ๆที่เธอเคยได้รับ พิมพ์มีความสุขที่สุดในชีวิต เธอมั่นใจแล้วว่าเคนคือรักแท้ของเธอ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป สุขภาพร่างกายของพิมพ์กลับเริ่มทรุดโทรมลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ เธออ่อนเพลียอยู่บ่อยครั้ง ป่วยกระเสาะกระแสะไม่หายขาด แถมยังโชคร้ายประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เจ็บตัวอยู่เสมอ บันไดที่เคยเดินขึ้นลงทุกวัน กลับลื่นผิดปกติ แจกันดอกไม้ที่ตั้งอยู่ดีๆก็หล่นลงมาแตกเฉียดเท้าเธอไปนิดเดียว หรือแม้แต่เบรกจักรยานที่เพิ่งตรวจเช็คก็เกิดขัดข้องขึ้นมากระทันหัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พิษป่วยหนักจนแทบลุกไม่ขึ้น เคนดูแลเธออย่างใกล้ชิดเช่นเคย เขากำลังจะป้อนยาให้เธอ ทันใดนั้นเอง พิมพ์เหลือบไปเห็นขวดยาแก้แพ้ชนิดรุนแรง ที่เธอเคยใช้ตอนแพ้อาหารทะเลในครั้งนั้น วางซ่อนอยู่ใต้เตียง ข้างๆกันนั้น มีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ด้วยเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่น้อยนิด เธอแกล้งทำเป็นหลับ แล้วคว้าสมุดเล่มนั้นมาเปิดอ่านอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ปรากฏในสมุดทำให้เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ มันคือบันทึกของเคน บันทึกแผนการทำร้ายเธออย่างเลือดเย็น ยายพิมพ์ วันนี้ดูมีความสุขดี น่ารำคาญจริง คงถึงเวลาให้บทเรียนเล็กๆน้อยๆอีกแล้ว แผนทำให้ยายนั่นอาหารเป็นพิษอ่อนๆสำเร็จ สนุกจริงๆที่ได้เห็นสีหน้าทรมานแล้วเข้าไปปลอบใจ <laughs> วันนี้ ทำให้พื้นบันไดมันลื่นหน่อยๆ สะใจชะมัดตอนที่ยายนั่นร้องเสียงหลง แล้วฉันก็เข้าไปเป็นฮีโร่อุ้มเธอ ไข้ขึ้นสูงงั้นเหรอ ก็แค่ปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นจัดตอนหลับ แล้วแอบเอาผ้าชุบน้ำเย็นไปโปะบ่อยๆ ก็แค่นั้นเอง ส่วนยาที่ให้ก็แค่ยาบำรุงธรรมดา <laughs> ชอบจริงๆ เวลาที่เธอมองฉันด้วยสายตาซาบซึ้ง หัวใจของพิมพ์แตกสลายเป็นเสี่ยงเสี่ยง ภาพความทรงจำอันแสนอบอุ่น พังทลายลงต่อหน้า ชายผู้เป็นดั่งแสงสว่าง แท้จริงแล้ว คือปีศาจร้ายในคราบนักบุญ เขาสนุกกับการสร้างสถานการณ์ให้เธอเจ็บป่วย และเดือดร้อน แล้วจึงเข้ามาสวมบทบาทเป็นผู้ช่วยเหลือผู้แสนดี ความสุขของเขา คือการได้เห็นเธอทุกข์ทรมานและพึ่งพาเขา ทันใดนั้น ประตูห้องก็เปิดผางออกมา ชายแปลกหน้าคนเดิม แต่คราวนี้เขาไม่ได้ดูมอมแมม หรือตื่นกลัวอีกต่อไป ใบหน้าของเขามีร่องรอยฟกช้ำ ดวงตาฉายแววสิ้นหวัง แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่น คุณผู้หญิง ผมต้องบอกคุณให้ได้ เขาตะโกน เคน ไอ้เคน มันเป็นคนทำร้ายคุณจริงๆ มีคนเคยพยายามจะเตือนคุณหลายครั้งแล้ว แต่พวกเขาก็โดนมันจัดการปิดปาก บ้างก็โดนทำร้าย บ้างก็โดนสร้างเรื่องใส่ร้าย จนไม่มีใครเชื่อถือ อย่างที่มันเคยทำกับผมคราวก่อนไงล่ะ มันทำแผนโยนความผิดว่าผมเสียสติ ผมหนีออกมาได้ ผมต้องมาช่วยคุณ เคนปรากฏตัวขึ้นที่ประตูห้อง ดวงตาของเขาเบิกกว้างอย่างตกใจ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแววตาอำมหิต รอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นที่มุมปาก แก อีกแล้วเหรอ คิดว่าจะรอดไปได้หรือไง ฮะ พิมพ์ มองภาพตรงหน้าด้วยความหวาดผวา เธอพยายามจะลุกขึ้นหนี แต่ร่างกายกลับไม่มีเรี่ยวแรง เธอมองเห็นเคน พุ่งเข้าทำร้ายชายแปลกหน้าคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง พร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างผู้ชนะของเคน เมื่อพิมพ์รู้สึกตัวอีกครั้ง เธอนอนอยู่บนเตียงเดิม มีเคนนั่งกุมมือเธออยู่ข้างๆด้วยสีหน้าเป็นห่วง เช่นเคย แต่คราวนี้ พิมพ์มองเห็นความวิปริตซ่อนอยู่ในแววตาคู่นั้นอย่างชัดเจน คุณพระช่วย เคนพึมพำ ไอ้บ้านั่น มันกลับมาอีกแล้ว ดีนะ ที่ผมมาทัน ไม่งั้นคุณแย่แน่เลยพิมพ์ เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ พิมพ์หลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว แต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว ร่างกายของเธออ่อนแอเกินกว่าจะต่อต้าน หรือหนีไปไหนได้อีก เธอมองใบหน้าหล่อเหลาที่เคยทำให้เธอหลงรัก บัดนี้มันดูน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดในโลก เสียงกระซิบแผ่วเบาของชายแปลกหน้าคนนั้น ยังคงดังก้องอยู่ในความทรงจำ มีคนพยายามจะเตือนคุณ ใช่สิ พวกเขาพยายามแล้ว แต่ปีศาจร้ายตนนี้ ขัดขวางพวกเขาได้สำเร็จทุกครั้ง ยกเว้นชายผู้กล้าหาญคนนั้น ที่ในที่สุดก็เตือนเธอได้สำเร็จ แม้ว่ามันจะสายไปเสียแล้วก็ตาม